สวัสดีค่ะอาหารปักษ์ใต้ครัวคุณทรายค่ะวันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำแกงเผ็ดปักษ์ใต้นะคะแบบบ้านๆง่ายๆค่ะวัตถุดิบเราก็มี ปลาแดงค่ะเราใช้ปลาแดง4ตัวนะคะทำสำหรับหม้อนึงค่ะแล้วก็มีเคยปลาค่ะอันนี้ใส่แล้วก็อาจจะน้ำจะอร่อยนะคะเข้มข้นค่ะตะไคร้ทุบค่ะใบมะกรูด พริกแกงเผ็ดค่ะแล้วก็กะปิสำหรับแกงค่ะแล้วก็ตัวขาดไม่ได้เลยคือเส้นขนมจีนนะคะ1กระจาดเล็กค่ะมีแตงกวาค่ะมีถั่วงอกมีมะเขือนะคะมีแค่นี้ค่ะง่ายๆค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะมาแกงขนมจีนกันค่ะตั้งน้ำใส่หม้อลงไปค่ะน้ำเดือดแล้วค่ะเราจะใส่ปลาแดงค่ะลงไปเราใช้ปลาแดง4ตัวนะคะสำหรับหม้อนึงค่ะ ปลาแดงเนื้อจะเยอะนะคะแล้วก็นิ่มค่ะเนื้อจะฟูนะคะปลาแดงใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคยปลาค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการละลายนะคะเอากากออกค่ะแล้วก็ตะไคร้ค่ะใบมะกรูดนะคะใส่ลงไปค่ะเพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ เดี๋ยวเราให้เดือดอีกทีนึงค่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อปลากันค่ะ เรามาดูปลาที่เราต้มนะคะเดือดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะตักปลาขึ้นค่ะแล้วก็มาทำการแกะเนื้อปลานะคะส่วนน้ำเราก็จะกรองนะคะเอาที่ส่วนที่เป็นกากนะคะทิ้งค่ะ นะคะปลาสุกแล้วค่ะทำไม่ยากนะคะน้ำแกงเผ็ดปักษ์ใต้ค่ะทำง่ายๆค่ะ นี่ปลาแดงค่ะสุกแล้วเราจะตักขึ้นมาเลยค่ะ ใส่เคยปลาจะหอมนะคะหอมหอมเคยปลาค่ะ เดี๋ยวเราตักปลาขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปแกะเนื้อปลาก่อนค่ะ นี่ตักขึ้นมาให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะกรองน้ำนะคะน้ำที่เป็นปลาค่ะเราจะกรอง เอากากออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนนี้เรากรองกลับคืนค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปแกะเนื้อปลากันก่อนค่ะ ค่ะเราตำพริกแกง กับเนื้อปลานะคะละเอียดเข้ากันแล้วค่ะเราจะมาแกงกันเลยค่ะเราตั้งหม้อนะคะแล้วก็ตั้งไฟค่ะตั้งน้ำให้เดือดค่ะ เราจะใส่เนื้อปลาที่เราโขลกไว้นะคะ ต้องให้น้ำเดือดๆค่ะนี่ใส่ลงไปเลย เราทำแบบบ้านๆนะคะสูตรบ้านๆง่ายๆค่ะไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายค่ะแต่ต้องให้สะอาดนะคะแล้วก็เนื้อปลานี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ทำกินเองนะคะอร่อยค่ะอิ่มด้วยนะคะ แล้วก็เผ็ดได้รสชาติของเราค่ะ พัทยาน้ำแกงเผ็ดปักใต้ไม่มีขายเลยค่ะ มีแต่น้ำยากะทิค่ะ นี่เราก็มาทำกินเองนะคะอร่อย กินกับไข่ต้มนะคะไข่ต้มหรือกับไก่ทอดนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ น้ำแกงเผ็ดปักใต้ทำไม่ยากค่ะทำง่ายๆ ขอให้มีเนื้อปลานะคะแล้วก็มาโขลกตำได้ค่ะ เป็นปลาทูปลาอะไรก็ได้ค่ะปลากระป๋องก็ได้นะคะเอามาทำน้ำแกงเผ็ดปักใต้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรารอให้เดือดแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ น้ำแกงเดือดแล้วค่ะน้ำแกงเผ็ดปักใต้นะคะเดือดแล้วนี่หน้าตาน่าทานนะคะสีสันสวยค่ะแล้วก็ทำไม่ยากค่ะ ขอชิมรสชาตินิดนึงหน่อยค่ะ รสชาติพอดีแล้วค่ะเราใส่กะปินะคะตำกะปิลงไปค่ะ จืดสามารถเติมรสชาติเกลือได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินขนมจีนข้างนอกสามารถเติมน้ำปลาลงไปได้ค่ะไม่ต้องให้เค็มมากค่ะ แล้วก็เราจะใส่ใบมะกรูดค่ะ ฉีกลงไปค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักน้ำแกงเผ็ดใส่ขนมจีนเลยนะคะร้อนๆค่ะ กินคู่กับไข่ต้มนะคะอร่อยมากๆเลย ตักราดเลยค่ะนี่ ทำกินเองนะคะอร่อยค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่สะดวกนะคะใครทานเผ็ดน้อยก็ไม่ต้องใส่พริกแกงเยอะค่ะ ใครชอบรสจัดๆก็พริกแกงเผ็ด มากนิดนึง โอเคแค่นี้ค่ะ ขนมจีนน้ำแกงเผ็ดปักษ์ใต้ค่ะกับไข่ต้มฟองหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาทานด้วยกันค่ะ ใส่ถั่วงอกค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ น้ำแกงเผ็ดปักษ์ใต้ค่ะ สูตรครัวคุณทรายค่ะหากินยากนะคะทำกินเองอร่อยค่ะ แล้วก็ไข่ต้มค่ะ ถ้ามีไก่ทอดน่าจะอร่อยมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะขนมจีนค่ะ แตงกวาค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ